วันนี้
เดินครับเดิน เดี๋ยวเรามาไหว้พระครับผม มา
มาถ่ายรูปให้ กลับด้านกลับด้าน
ขอโชคขอลาภขอให้เราแข็งแรงลูกหลวงพ่อธัมโมข้างบนนะลูกนะ
ครับ
อ้าว
อันนี้ขึ้นไปสูงไหมครับ
เดินไม่ถึง10 นาทีลูกเดินในตัวมังกรไปเรื่อยๆลูกจ้ะ
อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกจะขึ้นขอพรหลวงพ่อมังกรลูกเอาพวงมาลัย
เดี๋ยวเรา ออกกำลังกาย ไหวไหมเนี่ย <laughs> เอาหลบพี่เขาก่อนเร็วขาสั้น <laughs> ให้พี่เขาไปก่อนเขาขาสั้น น้ำฟ้าเดินหลบทางด้วย
เย้เราไปได้
ไป ขึ้นไป
นี่คือท้องของมังกร
ใช่นี่คือท้องของมังกรโอ้ย เดินขึ้นไป มายูโรเดินดีครับ เดินขึ้นมังกร
เดี๋ยว
เห็นลงไปยูโร
จ้าเอ๋
ไป พอแล้วไม่ต้องถ่ายเยอะ เดี๋ยวแบตหมด เดินครับ โอ้ยเลยหลับ พอแล้ว
เหนื่อยมาก
ปิด
ต้องถ่ายให้หนูหน่อยสิ
ยืนดีๆ เอ๊ะอันตรายครับอันตราย ยืนตรงนี้ขอป๊าป๊าถ่ายรูปหน่อย ยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปหน่อย ยูโรครับ ฝนตกแล้วลูก
นั่นไงเห็นรถป้าไหม
ถ่ายรูปส่งคุณครูหน่อยครับ ยืนยืน ยืน ตรงข้างล่างก็ได้เดี๋ยวรอพี่ฟ้าเดี๋ยวรอนั่นก่อน ยืนตรงนี้ครับยืนนี้ ยืนนี้ยืน ยูโรยืน ยูโร นั่งลงขอพร
เฮ้ย อะไรเหรอ
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณ
ยูโรนั่ง
ส่งนมมาให้น้องเหรอ
อ่านตรงไหนอ่ะ
เขาไม่อ่านต้องอ่านก็ได้แล้วแต่
ต้องอ่านอะไรไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับอธิษฐานเลยก็ได้ ฝนมันตก
กำลังหิวข้าวอยู่ตาลายอยู่ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขอบคุณมากอยู่ ขอบคุณมากเดี๋ยวไปจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ เอาไว้ส่งคุณครู ก็แขวนไว้นั่นนะครับ มา
ใช่แล้วลูก
นั่นแหละครับ อ่ะพี่เขาหลบให้แล้วเดินดีๆขอบคุณนะครับไป
แล้วก็ขอพรที่เผ่ามังกรนะคะตรงนี้นะคะนี่ค่ะนี่เลยอันนี้เลย
ครับ
ให้น้องจับขอเลยลูก
นี่มาขอพรแล้วตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
จุดเดียวที่สำเร็จเลยนะคะ
จับไม่ถึง
เลยนะคะจุดนี้เลยนะคะขอเลยค่ะตั้งใจอธิษฐานเอาเลยค่ะ
อ่ะน้ำฟ้า
อธิษฐานได้อะไรอ่ะ
อ้าวก็หนูอยากอธิษฐานว่าอะไรอ่ะ
หนูอยากเป็นอะไรหนูอธิษฐานเอาเลย
อยากให้เรียนเก่งๆอะไรเงี้ย
มือแตะเอาเลย
อยากได้อะไรก็ขอเอา โอ้โห นี่ถ่ายรูปหน่อย ฝนตก
ใคร
ฝนตก ไม่ไปนะลูกอันตรายครับ น้ำฟ้าน้ำฟ้าอย่าไปเดินริม นั้นเย็นตรงนั้นก็ได้ เย็นตรงหัวมังกรนั่นนะ จะลงถ่ายให้เย็นตรงนั้นเอาหันมาหน่อย อีกทีนึง ไปยืนกับพี่ฟ้าหน่อยยืนกับพี่ฟ้ายืนตรงนี้ กอดตรงนี้ ไม่ต้องพาน้องไปนู่นเดี๋ยวน้องซนอาจับตรงนี้ ไม่ต้องแล้วกันนะไป ลงเถอะ กลัว
ลงแล้วสนุกมากเลย
อันนี้ขอถ่ายอีกทีนึง
คนละ4 ขวด
ไหนป้า มังกรหน่อย มังกรอยู่ข้างบนแล้ว
แล้วขอพรอะไรเหรอ
โยนเหรียญ
โยนเหรียญแล้วก็
ถ้าโยนนี่ไงก็อ่านสิ ถ้าเข้าถุงมังกรจะได้ทรัพย์สมบัติ ไงอ่านออกหรือเปล่า
โอเคอ่านออก
เนาะได้คนละ3 บาท
หนูหยอดเลยนะ
หยอดที่ไหนเขาให้โยน
โยนยังไง
ก็เห็นอ่านป้ายสิอ่านป้าย
โยนอย่างนี้เหรอ
เห็นไหมอ่านถ้าโยนลงถุงมังกรจะได้ทรัพย์สมบัติ ในถุงมังกรอยู่ไหน ถ้าโยนเข้าปากมังกรจะให้ความอุปถัมภ์มาโยโร ให้โยนเหรียญกับป๊าป๊าครับ เนี่ยถ้าโยนอะไรนะถูกระฆังจะมีชื่อเสียง หนูอยากได้อะไรอ่ะ
หนูอย
จะได้เงินทองจากวงตระกูล
ากมีทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติก็ลงถุงนั่นไง นั่นไงถุงนั่นไงโยนให้ลงถุงสิ นี่ไงถุง
แล้ว
วันทุกที่ ลงไม่มี
อันนั้นน่ะ
ไม่ได้
ลุงและอันนั้นคืออะไร
ฮะ จะได้เงินทองจากวงตระกูล
อันไหนดีกว่ากัน
ลงโอ่งแล้วกันใหญ่ดี นี่ <laughs>
ลงโอ่งแล้วมันจะได้อะไร
ไม่รู้สิ ฮึบ อ้าว
มาต่อไปตาหนูบ้าง
ไม่มีบุญวาสนา
หนูขอหน่อยลุงบอกว่าคนละ3 บาทนะ ลุงบอกว่าคนละ3 บาท
หมดแล้ว <laughs> ก็คนละ 3 บาทไง
โอ้ย หนูมีแค่2 บาท
2 บาทก็โยน2 บาทนั่นแหละ อ้าว นี่จะไปไหนลูกจะไปไหนนี่ป๊าป๊าปีอะไร ป๊าป๊าปี ป๊าป๊าปีมะเม มะเมีย ป๊าป๊าปีมะเมียนี่ไง ฮะทำบุญกับป๊าป๊า นั่งก่อน พี่โรอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวรอมาม้าก่อนนะครับ ขึ้นค่ะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้ค่ะ บาปลูกบาป นี่ไงการที่ฐานไงฐานแล้วก็ เอ้ยไป น้ำฟ้ากลางร่มให้น้องด้วยครับ อ้าวเขาไหว้พระข้างล่างนะครับ เดินครับเดิน เดินแล้วเดิน ไปไหว้พระครับ ข้ามโบสถ์นะยกลูกข้ามโบสถ์ จะให้